มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พร้อมใจผุดแฮชแท็กให้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เพจธราวุฒิขุดประเด็นได้โพสต์ข้อความระบุว่า โดนสอยร่วงอีกงาน เจ้าภาพสั่งยกเลิกคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ชาวเน็ตผุดแฮชแท็กต่อต้านคนโกง และจากกระแสที่ถาโถมอย่างหนักต่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าส่งผลกระทบอย่างแรงให้กับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เนื่องจากประชาชนได้ออกมาต่อต้านการเอารัดเอาเปรียบคนอื่น พร้อมทั้งร่วมใจกันผุดแฮชแท็กต่อต้านคนโกง ล่าสุดนะคะทำให้ทางด้านผู้จัดงานในหลายๆที่นะคะสั่งยกเลิกคอนเสิร์ตจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นอย่างต่อเนื่องค่ะ เช่นเดียวกับผู้จัดงานศาสตร์เดือนสิบรับตายายณสนามวัดสะท้อนนะคะที่จังหวัดสงขลา ก็ไม่สามารถต้านแรงดราม่าดังกล่าวได้ทำให้ทางผู้จัดนะคะต้องยกเลิกคอนเสิร์ตจากทางค่ายที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ โดยทางด้านผู้จัดนะคะได้บอกเหตุผลว่า เพื่อลดกระแสและแสดงความรับผิดชอบขอแจ้งการเปลี่ยนคิว ศิลปินของงานวัดสะท้อนและงานวัดถ้ำตลอด วัดสะท้อน ยี่สิบเก้า สิงหาคมเปลี่ยนเป็นวง แอมสทรู และถ้ำวัดตลอดนะคะ สิบสาม กันยายนเปลี่ยนเป็นวงแทมเมอรีนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระแสแรงอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขอขอบคุณธราวุฒิขุดประเด็นและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ